สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกสิ่งที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากจะสื่อสารกับเราแต่เขาพูดไม่ได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอยากจะคุยอะไรกับเรานะคะอ่าเป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะแล้วก็บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ยินแทนที่จะเป็นข้อความจากเขาก็ได้เช่นกันนะจ๊ะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะอันนี้กองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสาม แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะความในใจ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคนกองนี้คืออะไรอืมสิ่งที่อยากจะบอกสิ่งที่อยากจะคุยกับคนกองนี้คืออะไรคะ ขอห้าใบค่ะวันนี้จะมาเป็นคลิปสั้นๆนะเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นดีกว่าว่า ข้อความหรือความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคนกองนี้คืออะไร อืม เขาค่อนข้างที่จะสับสนและอาจจะต้อง balance หลายๆเรื่องนะคะในชีวิตของเขาในช่วงนี้บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการงาน เอ่อสมดุลชีวิตเนาะการงานกับเงินการงานกับชีวิตอะไรประมาณนี้อืมแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกได้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเป็นใยคนกองนี้นะเขาบอกเลยนะคะว่า เขาค่อนข้างที่จะผูกพันมีความรู้สึกดีๆกับคนกองนี้นะอืมในกรณีแรกหนึ่งคุณอาจจะมาถามถึงคนที่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันอาจจะนิ่งๆเงียบๆหายไปแล้วแต่ยังอยู่ในความทรงจำของกันและกันถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนะคะเอ่อมีความผูกพันมีความแบบ ยังรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยอ่ะอยากดูแลอยากใกล้ชิดอยากพูดคุย อยากเติมเต็มในความรู้สึกบางอย่างแต่มันออกแนวเหมือนคนในครอบครัว ออกแนวเหมือนเพื่อนที่หวังดีกัลยาณมิตรซะมากกว่าเป็นในเรื่องของความรักนะคะอืมสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะห่างเหินกันไปแล้วเงียบหายกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ยังคุยคุยกันอยู่นะเขามีความรู้สึกเสียใจนะเอาจริงๆกับไอ้ที่บอกว่าห่างเหินกันเขาก็มีความรู้สึกเสียใจนั่นแหละยังมีความคิดถึงเรานึกถึงเราคนที่ยังคุยกันอยู่ก็มันเหมือนมีบางเรื่องอะที่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาพยายามที่สุดแล้ว เอ่อพยายามที่จะให้มันมีสมดุลมากที่สุดให้มันโอเคมากที่สุดนะตอนนี้แต่เขารู้สึกว่า มันเหมือน <laughs> มันดูจะไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่เออจากใจเขานะมันไม่ค่อยดูไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่แล้วก็เสียใจกับสิ่งที่มันเกิดกับเสียใจกับสิ่งที่มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันเรื่องการตัดสินใจในบางเรื่องแต่ถามว่าเขาเนี่ยยังรู้สึกดีกับเราไหมเรามองว่าค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีกับเราค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกผูกพันกับเราเหมือนคนในครอบครัวเหมือนพี่เหมือนน้องซึ่งคนคนนี้บอกไม่เอาอ่ะฉันอยากได้เป็นแฟนอ่ะเออ เออมันมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะอืมอยากดูแลนะอยาก มีความห่วงใยนะอยากใกล้ชิดนะแต่ด้วยภาระอะไรหลายๆอย่างหรือด้วยปัญหาอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะมา support คุณได้มากไม่สามารถที่จะมาดูแลคุณได้เยอะเท่าที่ใจต้องการแล้วก็เขาก็เสียใจที่มันเป็นอย่างนี้ เออก็ดูอบอุ่นนะคะผู้ชายคนนี้อืม อ่ะแล้วก็มาดูซิว่า ตอนนี้เขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ เรารู้สึกว่าเขามีความเสียใจนะเอาจริงๆสำหรับคนกองนี้ไม่ว่าคุณอยู่ในฐานะไหนมันมีความเสียใจในบางเรื่องของความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วทุกวันนี้มันเหมือนมีปมบางอย่างอ่ะอืมอยู่ในใจเขานะคะเนี่ย ถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมโอ้ยดูหน้าไพ่ก็รู้แล้วคิดถึงค่ะ คิดถึงอยู่เรื่อยๆนะคะไม่เคยออกห่างจากหัวนะคะแล้วก็มันเหมือนพยายามหาทางออกอะแต่เป็นบันไดวนออกไม่ได้อะเอออาจจะเป็นปัญหาบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากได้ทางออกที่มันดีกว่านี้อืม เนี่ย คิดถึงคุณอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นะต่อความรู้สึกของเขาต่อความคิดของเขานะคะ แล้วเรารู้สึกอ่าถ้าเกิดคนที่อยู่ไกลกันนะเรารู้สึกเหมือนเขาอยากที่จะติดต่อกับคุณนะคะแต่ว่ากลัวกลัวการตอบรับที่มันอาจจะเฮ้ยไม่โอเคกลัวการตอบรับของคุณที่มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยฉันจะทักยังไงดีฉันจะพูดคุยยังไงดีฉันจะสื่อสารยังไงดีคนกองนี้ก็เลยได้แต่คิดได้แต่ดูแล้วก็ได้แต่รอคอยโอกาสเออสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรห่างเหินกันไปนะช่วงนี้ที่ยังไม่ได้ติดต่อกันนะคะอย่าติดต่อนะแต่ก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงทั้งที่จริงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อเชี่ยวชาญในการเข้าหาผู้คนนะคะออกแนว friendly นะจ๊ะแต่ พอ พอมีเรื่องเกี่ยวกับคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันต้องคิดเยอะกว่านี้หน่อยเอออาจจะต้องรอคอยจังหวะรอคอยโอกาสมากกว่านี้ในการติดต่อในการพูดคุยนะคะแล้วก็ในกรณีที่แบบเออยังพูดคุยกันอยู่ยังติดต่อกันอยู่ถามว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณไหมบอกเลยค่อนข้างที่จะคิดถึงคุณค่อนข้างที่จะนึกถึงคุณในหัวสมองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคุณด้วยนะซะส่วนใหญ่ซะเยอะเลยล่ะเออแต่ตอนนี้มันเหมือนเขากำลังเลือกกำลังพิจารณาอะไรบางอย่าง ดังนั้น เรารู้แล้วว่าเขากำลังเลือกกำลังพิจารณาเราควรทำตัวให้น่ารักควรทำตัวให้ดีโดยแบบว่าเหมือนประมาณแบบแกล้งไม่ค่อยรู้ทันว่าเขากำลังเออเขาเรียกว่าอะไรให้คะแนนจิตพิสัยเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเอ่อทำดีกับเขาเอ่อทำตัวน่ารักกับเขางดความงี่เง่างดความงองแงงแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังที่จะตัดสินใจเลือกบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่นะอืมในที่นี้อาจจะมีการพัฒนาที่มากขึ้นก็ได้หรือมีการทำอะไรที่มันดูฟินมากขึ้นก็ได้แต่ตอนนี้เหมือนกำลังรอจังหวะรอโอกาสอะไรบางอย่างอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ คนกองนี้ก็ดู happy ดีนะถ้าเกิดเขาโสดก็เชียร์เต็มที่นะคะถ้าเกิดเขาไม่โสดเราก็เป็นแค่คนอีกคนนึงที่มาอยู่ในความสัมพันธ์นะเป็นแค่ตัวเลือกนะอืม อันนี้ก็พูดกันตรงๆเนาะไม่ได้ขายฝันนะคะช่องนี้บอกเลยนะจ๊ะ ผู้ชายเจ้าชู้หรือผู้ชายที่มีเมียแล้วก็จะเป็น pattern เดิมๆที่มาดามเจอนะจ๊ะก็จะบอกว่าเออเนี่ยมีปัญหาไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ไม่ได้นอนด้วยกันอะไรประมาณนี้กำลังจะเลิกแล้วก็จะเป็น pattern เดิมๆยังไงก็เราก็ฟังหูไว้หูนะอย่าเพิ่งเชื่อคำที่เขาพูดทั้งหมดนะจ๊ะ มาดูกันว่าดวงความรักในช่วงนี้ของคนคนนี้จะเป็นยังไงบ้าง บางทีอาจจะเป็นคนกองนี้ก็ได้ที่มีทางเลือกนะจ๊ะเออมีคนเข้ามาเยอะ อ่ะ อยากออกก็ออกนะจ๊ะใบนั้นมาดูกันว่าดวงความรักจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คุมขังป่วยเออดวงความรักไม่ค่อยดีนะคะเนี่ย เราอาจจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะมาดามจะดู keyword นะเรารู้สึกว่าการคุมขังเนี่ยคือการกดดันตัวเอง คือการเขาเรียกว่าอะไรอะกักขังใจตัวเองอะเหมือนเราจะมีความสุขก็ได้ถ้าเกิดเรามองตรรกะความรักไปอีกแง่นึงแต่ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะป่วยในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะป่วยในเรื่องของความรู้สึกอาจจะต้องอยากได้รับการเยียวยาอยากได้รับการดูแลนึกออกปะเอออยากให้เขามาดูแลอยากให้เขามาใส่ใจจนทำให้เราบางทีขาดความเป็นตัวของตัวเองความสุขรอยยิ้มที่เราเคยมีก่อนหน้านี้มันอาจจะเลือนหายไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะดูจากหน้าไพ่ก็คือความรักในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนแอค่อนข้างที่จะป่วยค่อนข้างที่จะซึมหรือเศร้าง่ายนะคะยังไงก็ ปลดปล่อยความคิดปลดปล่อยตรรกะตัวเองให้มองโลกอีกด้านนึงอย่าเอาความสนใจเราไปใส่ใจเขาเยอะเกินอาจจะไปสนใจเรื่องอื่นบ้างเพื่อให้เรารู้สึกสดชื่นในเรื่องของความรักนะคะอืมเหมือนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีของความรักสักเท่าไหร่นะจ๊ะอืม บางคนอารมณ์กำลังดิ่งอยู่หรือเปล่ายังไงก็ระวังไว้หน่อยอืม ไพ่ใบแรกมาเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าความรักไม่ค่อยโอเคนะคะสำหรับคนกองนี้ อ่าทำใจไว้นิดหนึ่งนะคะ เอ่อเรารู้สึกว่าเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีปัญหาเข้ามาอาจจะมีจากบุคคลอื่นในที่นี้คือไม่ใช่มือที่สามอย่างเดียวอาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องครอบครัวสถานะทางสังคมเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่นมันมีมันเหมือนมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์น่ะความสัมพันธ์ดูไม่ค่อยโอเคหรือไม่ก็ตัวเราเนี่ยแหละลากคนอื่นเข้ามาวุ่นวายหรือเปล่ายังไงก็ค่อยๆคุยค่อยๆคิดค่อยๆปรึกษาหาทางออกนะจ๊ะแล้วก็เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ก็ไปแบบเรื่อยๆอ่ะอืมอาจจะยังไม่ได้หวือหวามากอาจจะไม่ได้ค่อยโอเคมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันยังไม่ค่อยมีพัฒนานะคะในช่วงนี้อาจจะต้องรอเขาตัดสินใจรอเขาแสดงออกมากกว่านี้ก็ได้เนาะช่วงนี้ก็มองว่าเยียวยาใจตัวเองไปก่อนนะคะคนกองนี้อย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดมากแล้วก็เป็นดวงโดยรวมเนาะอะไรที่มันคิดว่าดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่เราคิดว่าไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่นนะคะยังไงก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะขอให้ได้เจอความรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สองใครที่เลือกกองนี้บ้างเอ่ยเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ อ่าแล้วก็บางครั้งก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ยินไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็ได้ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ดูได้ทุกเพศนะจ๊ะ มาตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นกันดีกว่าโอ้ ทำทำใจให้สบายทำใจให้ชิลๆนะคะมาดูว่าความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคนกองนี้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคนกองนี้คะเออสิ่งที่อยากจะบอกสิ่งที่อยากจะพูดที่พูดไม่ได้ที่บอกไม่ได้น่ะ จริงๆก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคนกองนี้นะคะอืม อ่ะไพ่อยากจะเด้งอยากจะออกก็ออกนะจ๊ะ เอ่อเก้าถ้วยคุณค่อนข้างที่จะไปดีลกับคนที่ดูมีเสน่ห์หรือเปล่าหรือมีความเจ้าชู้แพรวๆนะจ๊ะเออให้ระวังไว้หน่อย <chuckles> อ้าย สิ่งที่เขาอยากจะบอกเหรอจริงๆแล้วเขาก็อยากที่จะเอ่อในกรณีแรกสำหรับคนที่ห่างเหินกันก่อนนะคะ อ่าห่างเหินเงียบหายไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่ในช่วงนี้เรามองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับคุณนะอืม มีความผูกพันมีเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้สึกดีๆให้ อยากที่จะพูดคุยอยากที่จะติดต่อกับคุณเหมือนเดิมนะแต่ อาจจะมีจังหวะอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าอาจจะเอ่อต้องรอคอยจังหวะนิดหนึ่งรอคอยโอกาสนิดหนึ่งจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกดีกับคุณตัวคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับเขามีเสน่ห์บางอย่างในตัวคุณก็ยังดึงดูดใจเขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าอยากให้วันเวลาของเรากลับมาโคจรกันอีกครั้งเออกลับมาได้พูดคุยกลับมาได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้แลกเปลี่ยน ได้สื่อสารกันได้มีกันและกันอยู่ในชีวิตอารมณ์ประมาณนี้จริงๆถ้าดูจากหน้าไพ่ก็คืออยากจะชวนกินข้าวอยากจะกอดอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะเป็นการแบบว่ามีการสัมพงสัมผัสเออออกแนวอีโรติกนิดนึงนะคะคลิปนี้นะอืมแต่ดูตัวคนกองนี้สิมันเหมือนดูช่างเลือนลางเหลือเกินคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีความหวังนะคะแต่ความหวังก็เอ่อดูเหมือนเลือนลางแต่ถ้าเกิดถามความรู้สึกของเขาเรามองว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆกับเราแล้วก็บางคนให้ระวังสถานะ Friend with Benefit ไว้หน่อยนะอืม เอ่ออาจจะมีถึงขั้นนั้นได้นะจ๊ะเรื่องสิบแปดบวกก็มีคิดอยู่นะจ๊ะเออออกแนวแบบว่าหวานนะคะคนกองนี้ถ้าในกรณีที่ยังพูดคุยยังติดต่อยังกันอยู่นะเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกอบอุ่นนะคะในการที่มีคุณอยู่ในชีวิตมันเหมือนส่วนส่วนที่ไม่ใช่ส่วนส่วนเติมเต็มในชีวิตมีการรู้สึกเหมือนแบบเหมือนคนในครอบครัวน่ะเออ เขาเรียกว่ามันมีแรง support บางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือบ้านมันคือพื้นที่อบอุ่นพื้นที่ที่ เป็น safe zone อารมณ์ประมาณนี้แล้วก็เขาก็ยังที่อยากที่จะติดต่ออยากจะพูดคุยอยากจะ เอ่อดีลกับคุณไปในลักษณะนี้เรื่อยๆอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกันอยากไปหา อยากเดินทางอะไรอารมณ์ประมาณนี้เอออยากทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันเช่นกินข้าวหรือไม่ก็มีการสัมผัสกันอาจจะไม่ถึงขั้นสิบแปดบวกก็อาจจะกอดเนาะจูบได้อะไรอย่างเงี้ยเออจับมงจับมือใช้เวลาร่วมกันได้อารมณ์ประมาณนี้บางคนก็อาจจะถึงขั้นสิบแปดบวกได้เหมือนกันนะจ๊ะอืม เอ่อถ้าเกิดบางคนที่ยังไม่ได้คบกันจริงจังก็อาจจะเอาแนวแบบ feel แฟนได้นะถ้าเกิดเป็น friend with benefit นะคะเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์อะดำเนินไปเรื่อยๆเออแต่อยากให้มีเวลา ให้กันและกันมากขึ้นกว่านี้อืมก็ดูก็ดูดีนะคะคุณสำหรับคนกองนี้นะอืม สิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะแต่ด้วยความที่มันเป็น Devil อะดังนั้นเรารู้สึกว่าให้ระวังการหลงไว้นิดนึงนะจ๊ะอืม หลงไหลได้ปลื้มคนคนนี้อย่าไว้ใจมากค่อนข้างที่จะร้ายอยู่เพราะว่าเก้าถ้วยตรงกับ Devil นะจ๊ะทุกคนให้ระวังนิดนึงแล้วก็มาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้ไหมโอ้ย สิบแปดบวกสักขนาดนี้ไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะแต่ก็มาดูกันแล้วกัน ขอห้าใบ เป็นดวงโดยรวมนะบางทีอาจจะไม่ใช่แบบว่าเออสิ่งที่เขาอยากจะบอกแต่สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆเนี่ยรายละเอียดใต้คลิปนะคะ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าถ้าดูดวงส่วนตัวบางทีก็คนที่คุณถามถึงเขาอาจจะไม่มีอะไรบอกคุณก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคนกองนี้ไหมค่อนข้างที่จะคิดถึงนะแต่เหมือนแสดงออก อะไรมากไม่ได้ เออ เห็นไหมว่าอยู่ฝังอยู่ในหัวก็ขนาดนี้ ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะ ค่อนข้างที่จะคิดถึง ค่อนข้างที่จะนึกถึง แต่มันเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะต้อง balance ความรู้สึกตัวเอง และรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ควรที่จะแสดงออกมาก ไม่ควรที่จะพูดจาอะไรมาก หรือสื่อสารอะไรมาก เอ่อ ช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาในหลาย ๆ อย่างที่เขาต้องไปแก้ไข อาจจะเป็นเรื่องงงเรื่องงาน เรื่องปัญหาส่วนตัวนะคะ อืม แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง นึกถึงอยู่ตลอดเวลาไม่เคยไปไหน อืม มาดูดวงความรักสำหรับคนกองนี้ในช่วงนี้นะ ว่าจะเป็นยังไง ทำใจให้สบายค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียส ฟังเพื่อความบันเทิง อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่ไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่น มาดูดวงความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้ ไม่รับฟังนะคะ คนกองนี้ถ้าเกิดมีใครเตือนอะไร มีใครบอกอะไร ควรเปิดใจรับฟังไว้หน่อยนะ เออ อ่า ก็อาจจะเน้นเป็นบางเรื่องก็ได้ที่อยากจะฟัง บางเรื่องที่อยากจะเสพได้ แต่บางครั้งความเป็นจริงก็คือความเป็นจริง ความเป็นจริงคือสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็ความร่วมมือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอ่ะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาไม่พยายามเลย ความรักความสัมพันธ์ก็ไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่พยายามเลย แต่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ความรักความสัมพันธ์ก็ไม่เกิดเหมือนกัน มันก็เหนื่อยนะสำหรับให้คนคนหนึ่งวิ่งตามอ่ะ แล้ววันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้วิ่งตาม อาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้ที่ไม่วิ่งตามแล้ว หรือตัวเขาไม่วิ่งตามแล้วก็ได้ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกอ่ะ มีคนสนใจ อาจจะมีคนอื่นสนใจเราอยู่ก็ได้ นอกจากคนนี้ อืม แต่ในเมื่อมันไม่ใช่เป้าหมายเนาะ คนกองนี้ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากรับรู้นะคะ เออ ใครจะสนใจฉัน แต่ไม่ใช่เป้าหมายของฉัน ฉันก็ไม่อยากรับรู้ แต่ถ้าบางทีคุณอาจจะลองเปิดใจ อาจจะโอเคมากขึ้นก็ได้นะ อืม <chuckles> เนี่ย เนี่ยมันมีคนเข้ามา มีคนสนใจเราอยู่เนี่ย จริงๆเนี่ย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่เคยคุย คนรู้จักอะไรบางคนนะคะ เขาอาจจะมาในลักษณะเพื่อนเนาะ อาจจะไม่ได้เข้ามาแบบจีบแบบหวือหวา จีบแบบตรงๆ แต่เรารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่หวังดีคนนึงนะ อยู่ที่ตัวเราจะเปิดใจหรือเปล่า อยู่ที่ตัวเราจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้โอกาสหรือเปล่านะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็คือออกแนวเหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆ ไปช้าๆ เอื่อยๆ แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่า ไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิมถูกปะ แต่ให้ระวังการผิดใจกัน การทะเลาะกัน ความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะคะ แล้วก็อาจการหมายถึงการมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นครอบครัวสถานะหรือมือที่สามได้ยังไงให้ระวังไว้หน่อย แต่เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ออกแนวไปเรื่อยๆเนาะ จับมือกันและกันไป บางคนก็ออกแนวเหมือนกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก บางคนก็เหมือนเพื่อน แต่มัน มันยังไม่ออกทัดว่าเหมือนแฟนนะ สำหรับคนที่มาดูนะ พลังงานส่วนใหญ่นะคะ อ่า ยังไงก็ ไปเรื่อยๆชิวๆนะในช่วงนี้ แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆก็มีคนสนใจคุณอยู่ แต่คุณแค่ไม่สนใจเขานั่นแหละ ยังไงก็ขอให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เจอความรักที่ดี ความรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ เช้า เอาละค่ะ มาถึงกองสุดท้ายนะจ๊ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ยินก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ เออ ดังนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อ่า ดูได้ทุกเพศนะ มาตั้งสมาธิ มาตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นดีกว่าว่า เขาคนนั้นมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับคนกองนี้บ้างคะ อืม ที่พูดไม่ได้ ที่สื่อสารไม่ได้น่ะ ขอห้าใบค่ะ โอ้ย เขามีความรู้สึกเสียใจอ่ะ กับสิ่งที่มันเกิดกับสิ่งที่มันเป็น เราไม่รู้ว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานะไหนกันนะตอนนี้ แต่มันเป็นสามดาบ เขารู้สึกเสียใจจริงๆกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะตอนนี้ อืม ยังเศร้าใจอยู่เลยนะ สองเหรียญเจ็ดถ้วย เขาพยายามที่จะเลือกแล้วนะคะ พยายามที่จะพิจารณาแล้ว อืม ถ้าดูจากความรู้สึกเขานะ เรามองว่า <coughs> เขาก็อาจจะขออยากจะขอโทษคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มีเขาก็ยังรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะ แต่เขาบอกเลยว่าเขาพยายามที่จะเลือก พยายามที่จะพิจารณา พยายามที่จะสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณแล้ว เอ่อ แล้วก็มันเหมือนบางทีบางอย่างอ่ะ มันอาจจะเป็นตัวคุณด้วยที่ไม่พร้อมหรือเปล่า ที่เขารู้สึกว่าคุณก็ยังปิดกั้นเขาอยู่ มันก็เลยทำให้เขาต้องเลือกเส้นทางเส้นนี้นะคะ อ่า <laughs> แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่าตัวคุณก็ยังค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อใจเขานะ อ่า มีเขาเรียกว่าอะไร มีเสน่ห์บางอย่างยังคงดึงดูดใจเขา แต่ณช่วงนี้สิ่งที่เขาตัดสินใจ สิ่งที่เขาเลือกไป เขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับตัวเขาแล้วก็ตัวคุณนะคะ มันเหมือนเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยได้แสดงออกถึง ถึงจุด จุดหนึ่งที่เขาต้องการน่ะ มันอาจจะเป็นการสื่อสารที่อาจจะไม่ได้ตรงจุดกันสักเท่าไหร่นะ อืม เอาจริงๆสำหรับบางคนนะ เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่เข้า เข้าไม่ถึงคุณน่ะ ถามว่าเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณไหม ถ้าจากหน้าไพ่เรารู้สึกว่ามันเคยเป็นทางเลือกหนึ่งที่เขาเคยคิดที่อยากจะไปต่อกับคุณนะ แต่แล้วสุดท้ายอ่ะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ด้วยนิสัยของคุณ ด้วยนิสัยของเขา ด้วยความคิด ด้วยตรรกะบางอย่าง มันทำให้ปัจจุบันนี้เขาต้องเลือกสิ่งที่มันเป็นอยู่ สิ่งที่ทำอยู่ บางคนก็อาจจะเลือกที่แบบว่า เออ ไม่ได้มีพันธะผูกพันกัน แต่ก็ยังพูดคุยกันได้ ยังสื่อสารกันได้ ก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ อืม หรือไม่ก็ตอนนี้ก็คือเขาเอาตัวเขาเป็นหลักก่อน ไม่อยากให้เอาตัวเองอะไปพึ่งพิงไปอ้างอิงกับใคร แต่เขาบอกเลยว่าเขาเสียใจ สิ่งที่มันเกิด สิ่งที่มันเป็นเขาเสียใจ เอ่อ มาดามไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหน อ่านค่อนข้างยากนะคะคลิปนี้ เออ เขามีตัวเลือกหลายตัวเลือกก็จริง แต่คุณก็เคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เขาพิจารณาไว้บนสุดนะ แต่สุดท้ายแล้วอะ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ มันอาจจะไม่ได้เป็นไปในแบบที่หวัง เป็นไปในแบบที่คิดได้นะจ๊ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะจ๊ะ แล้วก็ในที่นี้สำหรับบางคนที่อยู่ไกลกันน่ะ เรารู้สึกว่าเขาก็ยังมีใจให้คุณนั่นแหละ อืม ใด ๆ ก็คือคุณค่อนข้างมีอิทธิพลต่อใจเขา เขาก็ค่อนข้างที่จะมีใจให้คุณอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีใจนะ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันก็อย่างที่บอกอะ มันคือสิ่งที่เขาเลือกแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะโอเคที่สุดแล้ว อืม แล้วมาดูซิว่าเขาคนนั้นยังคิดถึงคนกองนี้อยู่ไหม ยังรู้สึกดีกับคนกองนี้อยู่หรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็อีกนัยหนึ่งสำหรับคนที่กำลังดีลกับคนคนนี้อยู่ เรามองว่า เอ่อ เขามีหลาย ๆ เรื่องให้ต้องทำให้ต้องคิด และคุณก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มันโอเคที่สุดนะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อน อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเรียน บางคนก็เรียนอยู่เนาะ เรื่องการเรียน เรื่องการเงิน เรื่องชีวิตส่วนตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็คือช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำคะแนนนิดนึงนะจ๊ะ เออ ทำ ทำตัวห่วงใยใส่ใจเขาหน่อย เพราะว่าเราจะได้เป็นตัวเลือกแรกของเขานะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้น คิดถึงคนกองนี้ไหมคะ ขอห้าใบ สามดาบมาอีกแล้ว เออ คนกองนี้กับเขามีการทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเสียใจซ้ำซ้อนคะ อืม โอ้ย คิดถึงสิ ทำไมจะไม่คิดถึง จริงๆ อยากจะพูดคุย อยากจะแสดงออก อยากจะเข้าหา บางคนอยากจะชวนกินข้าว อยากจะชวนปาร์ตี้ ปาจิงโกะ เออ ทำนู่นทำนี่ร่วมกัน แต่เหมือนเขารู้สึกว่ามันต้องมีระยะห่าง <laughs> เออ ทำไมต้องรู้สึกอย่างนั้นคะ เออ อยากจะเดินเข้าไปตบหัวสักทีนะ ทำไมต้องรู้สึกอย่างนั้นคะ เหมือนเขารู้สึกเหมือนแบบมันใกล้ชิดเหมือนเดิมไม่ได้อะ เออ มันต้องรักษาระยะห่างหน่อยนึง ทั้งที่จริงในใจอะ มีการคิดถึง มีการนึกถึงอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ทำได้ก็แค่นิ่งๆเฉยๆ หรือรักษาระยะห่าง ทั้งที่จริงอยากจะชวนไปกินข้าว ชวนไปทำกิจกรรม บางคนนี่ก็อาจจะแบบว่าตะลุยบุฟเฟ่ได้นะจ๊ะ เออ หรือไม่ก็ชวนไปเที่ยวคาเฟ่ คุยนู่นคุยนี่กันกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากจะทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับเรา แต่เรามองว่าไม่ใช่เรื่อง สิบแปด บวกนะคะ เป็นเรื่องที่ออกแนวเฮฮาปาจิงโกะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยน แลกเปลี่ยนข้อมูล ชีวิตเธอเป็นยังไงบ้าง ชีวิตฉันเป็นยังไงบ้าง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากจะชวนไปเที่ยวอ่ะ อยากไปทำอะไรหลายๆอย่าง อยากชวนไปผลาญเงินนะคะ เงินก็ไม่ค่อยมี แต่ก็ชวน อยากชวนเข้าบุฟเฟ่ต์อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่สุดท้ายแล้ว ก็เลือกที่จะไม่ได้ติดต่อหรือพูดคุยในสิ่งเหล่านั้น แต่พูดคุยเฉพาะเรื่องที่ เอ่อ มันเป็นธุระ <laughs> นึกออกปะ มีธุระบางอย่างต้องคุยกันถึงจะได้คุยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเหมือนเขาพยายามที่จะเว้นระยะห่างระหว่างคุณกับเขาไว้หน่อย ทั้งที่จริงในใจคิดถึงนะคะ แล้วก็เสียใจที่มันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ น่าสงสารนะคะ เออ สงสารเขาดีไหมคะคนกองนี้ ดูหน้าหมั่นไส้ลึกๆด้วยนะจ๊ะ อืม มาดูกันดีกว่าว่าดวงความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไง มาดามจะอ่านไปแค่ keywords นะคะ อาจจะแบบว่าแปลคนละอย่างกับที่เราที่คนอื่นเห็นก็ได้ไม่ผิดนะจ๊ะ หนึ่งใบรักหนึ่งใบรอง จริงๆเมื่อกี้ไพ่ออกมาว่าโอเคดี จริงๆคนกองนี้ก็ชิลๆอยู่นะ ก็โอเคดีกับทุกสถานการณ์นะจ๊ะ อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิดก็ได้เช่นกันนะ อืม ไพ่มันเล็กนะคะ มือมาดามไม่ได้ใหญ่นะจ๊ะทุกคน พักผ่อนให้ความรู้ <laughs> แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าเดิมความรักนะ ออกแนวเรื่อยๆชิลๆอย่างที่ไพ่กระเด็นมาตอนแรกว่าโอเคดีอ่ะ อันนี้ก็คือการพักผ่อนเนาะ ไปเรื่อยๆ อาจจะมีการแบบว่า เออได้พูดคุยกับคนโน้นคนนี้บ้าง หรือไม่ก็อยู่กับตัวเองบ้าง ทำกิจกรรมที่เราสนใจบ้าง เหนื่อยก็พัก ถ้าเขาไม่รักก็พอ อารมณ์ประมาณนี้ก็คือ แต่เราก็ไม่ได้ค่อยเอาใจลงไปเล่นสักเท่าไหร่ มันเข้าใจ เขาเรียกว่าเข้าใจ วัฏจักรของความรู้สึก เข้าใจวัฏจักรของความรักของคนที่คุณถามถึงอะว่าเออมันก็ประมาณนี้แหละ มันก็ได้แค่นี้แหละ อารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เหมือนคุณกับเขาอะเรารู้สึกว่าก็ยังยังมีการติดต่อ ยังมีการพูดคุยอยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องของการปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องธุระอะไรบางอย่าง เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้ เอ่อเลิกลาหรือจากหายกันไปซะทีเดียวนะคะ พลังงานส่วนใหญ่นะ อืม แล้วก็ ไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักของคนในช่วงนี้ว่ามันก็เรื่อยๆชิวๆมีความรักเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้พูดคุย แต่ช่วงนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้โฟกัสที่ใคร ไม่ได้แบบว่าอยากจะพูดคุยกับใครสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากจะเรียนรู้ความรักอะค่ะ เบื่อแล้วเรียนทีไรตกทุกทีอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะ มันเหมือนออกแนวอารมณ์ชิวๆอะอืม ฉันงงมากไพ่ใบนี้มาทุกกอง แล้วก็เป็นไพ่เงาทุกกอง เออ คนกองนี้บอกเลยให้ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ จริงๆทุกกองนั่นแหละ เรื่องของอารมณ์ค่อนข้าง เอ่อ มันเหมือนอารมณ์หนึ่งชิลนะ แต่อีกอารมณ์หนึ่งค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่าย ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ฟุ้งซ่านง่าย ให้ระวังไว้หน่อย ออกแนวไบโพล่าได้เช่นกันนะคะ คนกองนี้เวลามีความรักค่อนข้างที่จะทุ่มเทนะ และค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งเยอะ ยังไง เรารู้สึกเหมือนกับว่า พอเราทุ่มเทมากอะให้ระวังอารมณ์เสียของเราไว้หน่อย อารมณ์วีนแตกของเราไว้หน่อยว่าอะไรอะไรบางอย่างมันจะไม่ค่อยได้ดังใจหวังสักเท่าไหร่แล้วเราจะไม่ค่อยโอเคกับมัน แล้วก็ในที่เนี้ยความสัมพันธ์ของคนกองเนี้ยไม่ว่าเจอความสัมพันธ์อะไรอะไม่เคยง่าย ไม่เคยง่ายบอกเลยอาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายหนึ่งมือที่สามได้สองก็คือสังคมเพื่อนฝูงหน้าที่การงานสถานะทุกอย่างเอออะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเป็นครอบครัว คือมันมีอะไรหลายๆอย่างบางคนก็แบบเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์น่ะมันรู้สึกน่าหงุดหงิด <laughs> เจอความรักไม่เคยชิลไม่เคยง่ายดังนั้นการที่อยู่เป็นโสดหรือการที่แบบว่าได้คุยคุยกิ๊กๆอ่ะมันอาจจะเป็นช่วงที่ผ่อนคลายที่สุดในของความรักแล้วคนกองนี้บอกเลยว่าความรักค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคนะคะพื้นดวงนะคะเอ่อดูเหนื่อยดูยากกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายอาจจะต้องมีการแย่งชิงอาจจะต้องมีการเสียสละได้อย่างเสียอย่างแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแบบอุปสรรคเยอะอ่ะเออยังไงก็ทำบุญหน่อยถวายดอกไม้เออจุดเทียน เอาไม่ใช่จุดเทียนดิเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำมันตะเกียง เออ ถวายน้ำมันตะเกียง ให้เราแบบว่าได้ส่องสว่างเนาะ เส้นทางของความรักอะไรอย่างเงี้ย ปล่อยนกปล่อยปลาแล้วแต่ แต่ว่าดูระบบนิเวศด้วยนะคะ แล้วก็ เออถวายดอกไม้ ถวายสิ่งที่สวยงาม แล้วก็คิดด้านบวกไว้นะ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันก็เลยอาจจะมีพลังงานหลาย ๆ อย่างรวมกัน บางทีก็ดูแบบว่าชิลๆ บางทีก็ดูแบบหงุดหงิดง่าย อืม ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ อะไรที่มันดีเราก็คิดว่าเป็นของเราก็ได้เนาะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็คิดว่าเป็นของคนอื่นก็ได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดู รักทุกคนนะจ๊ะ ชา